กลับมาต่อกับรายการเสพสมออนแอร์นะครับ และแน่นอนฮะจาก Erotic Short Movie เมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณคลีฮะ
ปรากฏว่า
จะเป็นยังไงมายังไงไม่รู้นะ แต่สุดท้ายเนี่ยมี
หักมุมมา
<laughs> จบแบบหักมุมนิดหนึ่งนะฮะ
เออนิดนึง
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยอาจจะโดนจริงๆ แต่น้องผู้หญิงเนี่ยสบายตัวฝันไปเท่านั้นเอง
<laughs> ค่ะ ไม่อะ
แล้ววันนี้นะครับแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยลักหลับนะฮะ
เรื่องสบายตัวอย่างเงี้ย
ขอต้อนรับเลยนะครับพี่ซันนี่ ยูโฟ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
โอ้โห วันนี้ดูสวยจังเลยนะฮะ
พอเรื่องสบายตัวก็เป็นงานของฉันไปเลย
อืม นี่วันวันนี้นี่เติมเติมแบบอะไรมาหรือเปล่าฮะดูแบบพองลมเหลือเกินนะพี่ฮะ
<laughs>
ไม่ได้พองลมเดี๋ยวนี้แอร์แบ็กเราไว้ใจไม่ค่อยได้ค่ะ
ครับ อ่า
เอาเหรอคะอ๋อเราต้องใส่ที่ติดตัวใช่ไหมคะ
ทำงาน ถูกต้องค่ะ อันนี้แบบเผาก็ไม่ไหม้ค่ะ
ค่ะ
ครับโอ้โหเผาไม่ไหม้เลยเป็นเป็นรุ่นพิเศษนะฮะ
อ่า นะฮะ
รุ่นเฉพาะ
อ่ะรถชนขึ้นมาถ้าไฟครอกรถขึ้นมาแอร์แบ็กคุณจะเหลือแล้วฮะ
อ่
อ๋ออ๋อ
แต่ดิฉันยังร
า
ใช่
อดชีวิตได้นะฮะ
ต้องมีส่วนตัวใช่ไหมคะ
แม้เนี่ยไต่เต้ารอดชีวิตไต่เต้าฮะไต่แล้วรอด
ครับ <laughs> อ่ะ
ฉันก็มีนะคุณไม่มีอยู่คนเดียว
อ่าผมก็ดีแล้วที่ผมไม่มี
เออ
อันนี้รอดกว่าเราอีก
เอาทำไมคะ
ครับ
เพราะหน้าก็ซุกไต่เต้า
อ๋อ อีกอันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นอีกเทปหนึ่งแล้วนะฮะคนละเรื่องกันแล้วนะครับพี่อ่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกันเลยนะครับ
จริงหรือเปล่า เออ ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือเรื่องของลักหลับถามก่อนเลยว่า
อืมใช่
อ่า
เคยมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
เคยไปรักเขาหรือโดนรัก
เรื่องไปรักเขาเนี่ยมันดูหน้าปุ๊บคนก็จะบอกเลยว่าแง่แง่ล่ะ
ครับ
แง่แง่
แต่ว่าเล่าเรื่องว่าเราโดนลักกลับดีกว่ามันน่าจะตื่นเต้นกว่าหน่อย
เออ เออ
อ่า
ก่อนนะเออ
ครับ อ่ะเคยเคยมีเรื่องของตัวเองเลยใช่ไหม
สสมัยรุ่นก่อนที่จะอายุเท่าแตงโมเนี่ย
อ่าฮะ
ครับ
คือหล่อมาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอางี้นะเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟังนะ
อ่ะใช่จริง จริงจริง
อ่า
เอาเรื่องของพี่ก่อนนะ แต่ไอเรื่องที่ไปลักหลับยามอันนั้นเดี๋ยวค่อยเล่านะ
แล้วหลับ
เออเออ
อันนั้นเดี๋ยวค่อยเล่านะ
ยาม
ยามยังอุ้ยเรื่องเล็กน้อย
อ่ะ
เอาเรื่องนี้ก่อน เออ
คือสมัยเป็นเป็นผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยหน้าตาดีมากสมัยก่อนอืม
ตอนแบบอยู่ยูโฟอ่ะหนูยังชอบเลย
เออก็คือคือมันจะหน้าตาคนสมัยก่อนเนี่ยคือถ้าหน้าตาไทยๆแล้ว
เออ อืม
อ่าพี่ลูกครึ่งไง
คมก็จะโดดมาเลยลูกครึ่งก็จะโดดมาคือมัน
อืม
อ่า
ชัดมาก
อ่าฮะ
ตีคือตีเลยมันจะชัดมากทีนี้
ใช่
ครับ
เราแบบดูเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
อืม
แล้วแบบแบบ เพื่อนก็มารักล่ะ
อืม
เขาอืม
มันเริ่มยังไงเหตุการณ์มันเริ่มยังไง
เพื่อนเพศเดียวกันหรือคนละเพศคะ
เดี๋ยวก็สิฮะเราเรียนโรงเรียนเซนต์โดมินิกเนี่ยก็เป็นชายล้วน
ครับ
อ๋อชายชาย
อันนี้โรงเรียน
อ๋อ
ล้วน
ไม่เกี่ยวนะคะเกี่ยวกับโครโมโซมดิฉันเอง
เอ
เออ
แล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้ให้มาสังเคราะห์เองด้วย
อ
ครับ
เออ
ก็ไปเขาเรียกว่าไปเข้าค่ายลูกเสือ
อืมก็คือเพื่อนในชั้น
เข้าลูกเสือ โหน่าจะประมาณลูกเสือสามัญน่าจะมหนึ่งมั้งเนาะ
ครับ
เด็กเกิน
อ่า
อ่า
ไปไหมอ่ะ
เด็กมากสิบเอ็ด
ลูกเสือฮะ
เออก็นอน เพื่อนก็รู้สึกว่าชอบเพศเดียวกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ก็เริ่มมันเลื้อยแต่อยากจะตีมือมากเลยอะ
เออ
วันหลังถ้าจะลักหลับมือต้องเบานิดนึง
เออมือหนัก
มา อ๋อมือหนักเกินไปทำให้เราเนี่ยต้องตื่นขึ้นมา มันตื่นทั้งตัวนะไม่ได้ตื่นเป็นจุดๆเราตื่นขึ้นมาหมดเลยเราก็เลยแบบเฮ้ย
เออ
แต่สิ่งที่แบบคือเสียดายตอนนั้นคือรู้สึกว่าเออถ้าเป็นนักบอลหรือเป็นนักกีฬามาลักหลับก็โอเค
เออ
ไม่หรอ
ไง แต่ไม่ใช่ไม่หล่อคือหันไปแล้วแบบ
เออ
ฮะพวกเดียวกัน
<laughs>
<laughs> อ่ะเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าแบบเออเราเป็นคล้ายๆกันหรือไง
นี่เดินกลางวันเนี่ยนะโทษนะคะบั้นบั้นท้ายบิดกว่าดิฉันอีกอะ
ครับ โอ
อ่ะจริงเห
ข้างนึงบิดไป
้
รอ
เยาวราชข้างนึงบิดตรงประตูน้ำเลยอะ
เอาแล้วทำไมเขาถึงเลือกเราล่ะฮะ
เออ
ก็เราไม่ได้แสดงออกไง
อ๋อเราไม่ได้แสดงออกตอน
อ๋
โอ้ตอนมหนึ่งนี่มัน
นั้นอ๋อ
อ
ยังแบบเนาะมันยังไม่ได้ใส่พริกใส่น้ำปลาอะไรขนาดนั้นไง
เออ อ่าฮะ
เอาแสดงว่าอย่างนี้นี่กำลังจะบอกว่าถ้าจะลักหลับเนี่ยแสดงว่ายังไงเราก็รู้ตัวหรือเปล่าหรือไง
ลักหลับเนี่ยมันมีสองแบบ
ครับ
ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย
มีแบบไหนบ้าง
แบบที่เป็นตรรกะในชีวิตเลยนะฮะ
ครับ
ฮะ
ก็คือแบบแรกเนี่ยคนถ้าหลับสนิทจริงๆเชื่อไหมคะว่าสามารถโดนลักหลับจนถึงจุดสุดยอดได้เลยโดยที่ไม่ต้องรู้ตัวก็ได้
อ่าฮะ โดยที่ไม่รู้ว่าตื่นโดนทำอะไรอยู่
ใช่เพราะว่าอวัยวะส่วนนั้นเนี่ยที่เราเรียกกันว่าอวัยวะเพศเนี่ย
เออ ครับ เออ
อ่าฮะ
เขาจะมีการทำงานของเขาจนถึงต่อมจุดไคลแม็กซ์ของเขาได้เองโดยที่เจ้าตัวอาจจะหลับบางทีคนเมามากๆเห็นไหม
อืม หลับอยู่
เออเออ
คนทำอะไรไปไม่รู้เรื่องนะ
อ่าไม่รู้เรื่อง
จำไม่ได้ด้วยก็มี
นี่พี่
ใช่ใช
คือผู้ชาย่เขาสามารถโดนลักหลับได้เหรอผมว่าเวลาผมหลับไปผมไม่รู้สึกถึงตรงนั้นแล้วนะ
คุณไม่รู้สึกแต่เข้าใจไหมว่าหัวสมองกับหัวน้องชายคุณน่ะคนละสมองกัน
เออ หัวอะไรอ่ะ
<laughs> หัวน้องชาย
เหมือนคุณตื่นขึ้นมาปั๊บสมมติเรานอนอยู่แล้วตื่นขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยปวดฉี่อ้าวทำไมเสาธง
หัวจิตหัวใจเหรอ
อ๋
อ๋อเออว่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาขึ้นของเขาได้
อเขาทำงานคนละส่วน
อ๋
ใช่
กัน
อ
แต่ของผู้หญิงเนี่ย มันต้องมีการสอดใส่
อ่าใช
เออ
มันมันไม่เหมือนผู้ชายมันไม่
่
แต่ผู้หญิงนี่มันไม่รู้สึกอะในจินตนาการของผมนะผู้หญิงถ้าโดนลักหลับจะง่ายกว่า
ง่ายขนาดนั้นนะ อืม เพราะว่า
ทำไมยังไงฮะ
อ้าวก็ไม่รู้สึกไง
จะไม่รู้สึกได้ไงฮะ
ไม่รู้สึกได้ไงมันโดนสอดใส่นะจ๊ะไม่ได้ลูบอยู่ข้างนอก
อ้าวก็อาจจะต้องมีการทำให้มี ความลื่นไหลหน่อย
เช่นว่า
อ๋ออ้าว
เออ
แต่ว่าการโดนสอดใส่ดิฉันสามารถตอนนี้พลิกจากตอนวัยรุ่นนะฮะมาเป็นตอนนี้การโดนสอดใส่ยังไงก็ต้องรู้ตัวนะ
ดูสิ
ทำไมอ่ะ
แสดงว่าคนที่ลักหลับผู้หญิงได้เนี่ยดิฉันถือว่าคือแบบเดี๋ยวถ้า
เก่งมากเล็กมาก
ฮะ
โอ้มันไม่ได้เล็กไม่ได้เล็กอย่างเดียวเดี๋ยวจะแจกคูปอง
เออแรงอ่ะ
<laughs> เออ
ให้ นะไปเที่ยวที่ห้องฟรี
<laughs>
<laughs> คือมันอ่ะอ่ะแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ามีสองแบบนี่คือแบบแรกนี่คือยังไงนะ
โอ้โห แบบแรกนี่คือคือมันสามารถที่จะตื่นตัวของมันเองได้อยู่แล้ว
แบบมันมัน
อือ
เออ
นะฮะ
หือ
อีกแบบหนึ่ง
แบบที่สองเนี่ยจะบอกให้ฟังว่าเหมือนกำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นแต่เออเคลิ้มดีเลยปล่อย
ยอม อ๋อ
อื
แต่ก็อาจจะจำไม่ได้ว่าเอ๊ะใคร
ม ฝันหรือ
เบอร์
มาทำ
เปล่า
เบอร์
อ่าอย่างนี้เป็นต้น
เพื่อว่าเอ้ยอาจจะฝัน
เรเมอร์เรเมอ
บางทีตื่นบางทีตื่นเช้ามาเพื่อนก็มาบอกว่าเออเฮ้ยเมื่อคืนฝันว่าอย่างเงี้ยเออมึงเสียวดีอะอะไรอย่างเงี้ย
ละเมอ
ครับ
แต่คือแบบทุกคนคือเอามือปิดปากหัวเราะแล้วเพราะว่าโดนลักหลับ
หรือสมยอมอันเนี้ยอันเนี้ยไอ้
เฮ้ย หนูฝันบ่อยมากฝันว่าโดนข่มขืนบ่อยมาก
ไม่เขาจำไม่ได้จริงๆแล้วก็ไม่รู้เป็นใครอ่ะ
คีคีคีอันนั้นไม่ได้ฝันอันนั้นฝันจริงๆมันไม่เกิดขึ้นหรอก
อืม อันนั้นก็ไม่เรียกฝันอันนี้กระเทยเรียกว่ามโนค่ะ
เออ เออมโน
มโนไปเอง
นะ
ฝันว่าโดนข่มขืนบ่อยมากอย่างเงี้ยโดนลักหลับปะเนี่ย
เออไม่หรอกไม่หรอก
ไม่หรอกฝันคือฝันนะ
เออมโนไปเองไม่มีเซ็กมานานมากแล้วค่ะเลยมันมึน
ถ้าในห้องไม่มีใคร คือถ้าไม่มีใครในห้องแล้วนอนอยู่คนเดียวแล้วฝันว่าโดนอะไรก็ฝันฝันไปเหอะเรียกว่าฝันมีความสุข
อ๋
อย่างนี้เขา
เออ
อ
เรียกกู๊ดไนท์
เอออ่ะแต่ว่าแต่ว่าถ้ามองกันในมุมจริงๆแล้วนะ
<laughs> กุดไน
เออ
อย่างเรื่องอ่า erotic short story ของเราเนี่ย
เอ อ
อ่า
นะฮะ movie ของเราเนี่ยคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้น้องผู้ชาย
อ่าฮะ
อืมค่ะ
นะฮะ สรุปแล้วเขาก็โดนเขาเมาเขาก็โดนเพื่อนเขาอย่างเงี้ยอ่ะเป็นผู้ชายไม่กล้าบอกคนอื่นอย่าง
อ่า
อืม
นี้มองว่ายังไงเพราะเพราะเพศเดียวกันแล้วโดนแบบลักหลับ
อ่า
ถ้าเป็นผู้หญิงมันอาจจะยังแบบ
จริงๆ
เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยตัวปะ
อ่าไม่เป็นไรแต่สมมุติถ้าโดนเพศเดียวกันนะที่ที่เขาไม่ได้ตั้งใจ
คือ คือผู้ชายหลับแล้วผู้ชายมาลักหลับ
เออ
อือฮึ
ยังไม่ต้องไปสังเกตสังกัดอะไรทั้งที่ว่าผู้ชายเก้งกวางกระเทยอะไรว่าเนี่ย
เออเออยังยังไม่ต้อง
อ่าอย่าพึ่ง
อย่างน้อยหันไปก็คือ <gasps> เพศเดียวกัน
อืม
เนี่ยจะบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันมีการเสีย
เออ
self
เสีย self เลยเห
ยังไงคะ
เสีย self เสีย self จุดแรกเลยของจิตใจมนุษย์ปั๊บมันจะมีจิตใต้สำนึกทำงานก่อนสมอง
รอ อ๋อเหรอ ครับ
ค่ะ
อืม
ในเสีย self เลยคือเฮ้ย
เหรอวะ
เออ
เหรอวะ
เอ๊ะยังไงมันจะมันจะแบบแบบเอ๊ะยังไงอยู่อย่างเงี้ยประมาณสักสักช่วงก่อน
<laughs>
อ่าฮะ
เออ
สักห้านาทีถึงสิบนาทีแรกยังไงคนนั้นต้องรู้สึกแบบนี้แน่
เออ
อ่า
แต่พอถึงปุ๊บเขาจะนึกย้อนมาทันทีว่าคือเขารู้ตัวหรือเปล่า
ครับ
เริ่มย้อนความจำ
อ่าฮะ
ว่าเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะมันเรื่องจริงหรือมันอะไร
ถ้ามันจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ
เออ
คือไม่รู้ตัวจริงๆเลยปุ๊บเนี่ย
ก็ช่างมัน
ก็คือก็คือไม่ต้องอะไรมากมายแต่เชื่อไหมว่าคนที่จำได้เนี่ยก็จะรู้เลยว่าคนนี้ทำใช่ไหม
เออ
อ่าฮะ
เออ
จะมีปฏิบัติการเป็นแบบหนึ่งแต่คนที่
อ๋อ
อืม
ตื่นมาแล้วจำไม่ได้ปั๊บเนี่ยแต่มีคนมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเจ้าเนี่ยลักหลับ
อืม
เอออันนี้มันไม่ค่อยสนใจหรอกแบบเนี้ยใช่ป่ะ
เอ เอโดนลักหลับ
โอ
อ่ะบีมาลักหลับเอ
้
แต่ เอ จำอะไรไม่ได้เนี่ย
มันไม่รู้เรื่องอ่ะ
เชื่อไหมว่ามันปฏิบัติการแบบหนึ่ง
ยังไงคะ
เออ
เขาจะพยายามค้นว่าตอนนั้นรู้สึกยังไง
อ๋อ
เหรอ
ก็จำไม่ได้ก็ต้องอยากรู้ว่า
อ๋
อ๋อเอาอย่างนี้
ถูกไหม
อ
ก็จะเป็นหนทางที่นำพาไปสู่อีกโลกหนึ่ง
ครั้งสอง
ค่ะ
<laughs>
โดยตั้งใจ
ค่ะที่จะ
โดยตั้งใจ
เออ
อ๋
โดยตั้งใจเลยแ
อ
อ
ต่พวก่ที่รู้แบบเออแบบเออเคิมเคิมแต่สุดท้ายมันโดนไปแล้วอะเออก็ปล่อยไปเห
า มันมัน
อย่างนี้
รอหรือไง
มันมีมันมีเสีย self หรือไม่ก็คือถ้าเป็นเพื่อนกันก็ขาดกันไปเลย
ติดใจ
อย่างนี้แปลว่าแปลว่าลักหลับเนี่ยยังไงต้องมีคนหนึ่งรู้ตัวแหละชัวร์เพราะคนทำต้องรู้ตัวถูกไหม
อ๋อ เอาใช่สิ
ถูกแล้ว
ลักหลับสองคนไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าแน่นอนเป็นไปไม่ได้ทีนี้ในความความคิดเห็นของพี่พี่ว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศไหมคะ
ถูกต้อง อ่า
เออ
รู้สึกเหมือนโดนคุกคามยังไงไม่รู้นะมัน
หรือเมื่อกี้ที่บอกว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นอาจจะแบบอีกคนนึงมันเห็นว่าเออเหมือนจะตื่นยอมแน่ๆเลย
เออ ละเมออยู่ดีก็แบบไปซัดเขาเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ถ้าเธอไปหยิบขนมเขากินแล้วก็ยังไม่อนุญาตเนี่ยถือว่ายังไงอะ
เอาผิดสิ
เอาผิดไง
อย่างน้อยก็มารยาทเสียแล้วอ่ะ
เออ
อ่ะใช่ไหมเออ
อ่าถูกไหมมารยาทเสียก่อนอยู่แล้วชัวร์
ผิดอ้าวแต่ถ้าเป็นแฟนกันล่ะอ่ะ
อ่ะแต่แบบสมมุติไปหยิบไปหยิบแล้วปั๊บปุ๊บอ่ะกินกินไป
แฟนกันปล่อยมันทำไปเถอะค่ะ ถ้าแฟนไม่ค่อยทำเนี่ยสิคะ
เออ
นี่เอาไม้ฟาดหัว
<laughs> อ่ะแต่พอดูแล้วแบบนี้เนี่ยอ่ะมันก็อย่างน้องผู้หญิงเนี่ยอ่ะบางที
เออ
อืม
ที่ฝันว่าแบบเออ
แล้วถ้าใน moment นั้นล่ะเออเขา enjoy ไปด้วยอ่ะ
ในโมเมนต์นั้นเออดีไหมหรือ
อ่า
แต่ว่าตื่นมาเอ้ากูไม่รู้อ่ะ
ว่าอาจจะไม่ปลอดภัย
จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยถ้าสมมติว่าโดนลักหลับ
ฮะ
ตื่นมากรุณาตรวจก่อนว่าคือละเมอ
ครับ
มโนหรือว่าเรื่องจริง
ครับ
อ่าฮะ
แยกออกก่อนถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงปั๊บเนี่ย บางทีคุณน่าจะวิ่งไปดูก่อนไหมว่ามันมันมันท้องไหมอ่ะ
อืม
อ่าใช่มันมันจะมีอะไรเข้าไป
อ๋อเออนี่ไง
เออไม่ได้ป้องกันนะเออ
ไหมใช่ไหม
ครับ
ใช
สิ่งแรก่ที่ฉันจะห่วงคือฉันไม่รู้ว่าใครลักหลับซะละฉันจะห่วงก่อนว่าคือตกลงเนี่ยมันมันมีเครื่องป้องกันไหม
ครับ ยังไงกันแน่
อ่าใช่ติด
เออ
เชื้ออะไรมาหรือเปล่าคุณ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยคือมันนำไปสู่หลายๆ
เออ
เออ
อย่างนะฮะ
เชื้อ ท้องตั้งครรภ์มีได้หมด
ใช่
ใช่
อืม
ร้ายแรงที่สุดคือติดโรคเข้ามา
เออ ติดโรคเนี่ยค่ะ
ถูก เพราะบางคนตั้งใจที่จะให้โรคติดคนอื่นด้วยนะ
โอ้โห
โอ้ใช่อันนี้ตั้งใจแพร่พันธุ์
ถูก
เออแพร่เชื้อฮะ
อ๋อเออใช่ใช่
อืม
คือถ้าโรคเนี่ยแพร่เชื้อเลยนะไม่แพร่
ไม่งั้นเวลา
<laughs> อ่า
พันธุ์
ติดคุกเขาจะแยกคุกชายผู้หญิงเพื่ออะไรอ่ะเพราะมันต้องกันทุก
อ๋อ
อ่า
เรื่องอยู่แล้ว
อืมใช่
ครับเพราะว่ามันสามารถเกิดเรื่องต่างๆนานาได้มากมายนะ
ถูก
โอ้โห
แต่ว่าถ้าถ้าดูแล้วเนี่ยนะฮะอย่างเงี้ยถ้าเราจะต้องเจอปัญหาอย่างเงี้ยมันจะต้องไปเข้าค่ายไปนอนห้องเดียวกับเพื่อน
อืม ถ้าเลี่ยงไม่ได้
เออเรื่องเนี้ยทั้งโลกเนี่ยบอกให้เลยจะมีมาตรการอะไรขนาดไหนมันก็เลี่ยงไม่ได้
ครับ
อืมใช่
เพราะว่าเวลาคุณไปเข้าค่ายไปทัศนศึกษาไปอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องค้างอ้างแรมเนี่ย
เนอะต้องอยู่คนหมู่มาก
เออ
เขาแยกได้แค่เฉพาะชายกับหญิง
แบบ ใช
ครับ
แต่ชายกั่บชายครูจะแยกยังไงอ่ะ
อ่าใช่
ครับ
แต่ครูสมัยนี้เนี่ยก็จะมีกันเลยก็จะดูแววเลยอ่ะประเภทเก้งไปนอนด้วยกัน
ไอ้นี่ไอ้นี่อ๋อ
อ๋อ
ประเภทกวางไปนอนด้วยกันอ่ะกระเทยไปนอนกันเอาตุ๊ดไปนอนด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวคะเก้งกวางไม่เหมือนกันคะ
กันแบบนี้ เก้งไม่เหมือนค่ะ
เอาคืออะไรคะไม่ไม่รู้เลยค่ะ
เก้งเก้งกับกวางก็คือแบบว่าอาจจะเป็นคนหนึ่งเป็นสามีคนหนึ่งเป็นภรรยา
เอออาจจะมีลุกลับสลับเลิศนะฮะก็แล้วแต่
อ๋อโอเคโอเค เออ <laughs> รู้
เออ
คนกันไป
แล้วสลับเลิศ
เพราะว่าภรรยาไปอยู่กลุ่มเดียวกับภรรยาเนี่ยมันก็เออถ้ามัน
นะครับ ไม่เกิด
อ่
จะรักหลับถ้ามันจะรักกลับจ
อะไรขึ้น
า
ริงๆก็ปล่อยมันเถอะเพราะมันที่ที่ที่สุดของมันแล้วอ่ะ
อ่า
เออ นะอ่ะอย่างอย่างคุณเคยโดนอะไรอย่างนี้บ้างไหมเคยมีประสบการณ์ไหม
อ่า เคยมีประสบการณ์แต่
เป็นยังไง
อืม
เป็นคนตื่นง่ายมากแค่คนเดินผ่านก็ตื่นแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ
อ่า อืม
มีในอดีตเนี่ยเคยมีแฟนแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแฟนพยายามจะลักหลับด่า
อ่า อ่า
ครับ
เลยค่ะ
เออ
คือเห็นอย่างนี้นะคะเป็นคนแบบผิดที่ผิดทางไม่ได้ผิดท่าไม่ได้
ด่าว่า
เออ
ไม่ได้ผิดเวลาไม่ได้ไม่ได้
ด่าว่าอะไร
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า
ไม่เอ้ ยไม่ใช่แบบไม่อย่ามาทำอย่างนี้จะนั่นก็ดีๆคืออย่างนี้ไม่ชอบ
เออ เออ
ไม่ชอบเลยตื่นเต้นหน้าหวาดเสียวอืมเป็นคนเฉยๆอะค่ะเรียบร้อยน่าเบื่อ
เออโอ้ยขัดกับเอ่อกิริยามารยาทของคุณนะครับ
เป็นคน
ถ้าสมมุติว่าเป็นคนไม่
เออ
เป็นคนมีเซ็กน่าเบื่อค่ะ
ตื่นง่ายเนี่ย อาจจะชอบก็ได้นะแต่
เออ
อะไรนะ
เผอิญเป็นคนรำคาญเพราะมันตื่นง่ายไงก็เลยรำคาญ
เออ
อ่า
หรือเปล่า
คือมันรู้สึกว่ามันไม่มันเป็นเวลาที่จะนอนฉันจะนอน
เออ
ก็เคยโดนแฟนเลิกไปเพราะไอ้มัวแต่จะนอนนี่แหละ
อืม ครับเออนี่ไงมันเอาเอาออกมา
ถึงไม่มีใครถึงทุกวันนี้เหรอคะ
ใช่
นี่ฉันแต่งงานนะแต่เคยแต่งงานในชีวิตนะสามปีมีอะไรประมาณสี่หน
ครับ เห
ครั้ง
เออ
รอ
ที่ครั้งที่ห้าได้ครึ่งหนนะ
เออได้ครึ่งเดียว
ได้ครึ่งเดียวยังไม่ทันอะไรคือแบบ
เดี๋ยวชดเชยให้ครั้งต่อไป
คือมันชดเชยไม่ได้เพราะว่าฉันทำงานฉันเหนื่อยฉันโอ๊ย
เออเหนื่อยเออ
ฉันจะดูซีรีส์
เออ
อ่าฉันจะ
เออ
ฉันจะอยากจะกินไอ้นี่ฉันอยากจะนั่งอ่านหนังสืออะไรของฉันไปเลยอืม
เหนื่อยเฉย ไม่
งั้นก็ก็อยู่คนเดียวไป
มันไม่มีเอาอยู่โอเค
ครับสาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรสมมุติว่าการลักหลับเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรการหมกมุ่นมากเกินไปในในมุมมองของพี่นะ
อืม หรืออยากจะตื่นเต้น
มุมมองของพี่เนี่ยพี่มองรู้สึกว่าคือไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเป็นใครก็แล้วแต่เวลาจะไปลักหลับเนี่ยหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นสิ่งที่มาจากจิตวิทยาอย่างแรกก็คือว่า
เออ ครับ ครับ
อยากสำเร็จความใคร่แบบที่มีอุปกรณ์ที่มีชีวิตพึ่งพา
อ๋อ
เออแล้วเขาไม่ต้องแบบรู้ตัวอะไรทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเหรอ
เพราะถ้าเขาอยากจะเสียวเนี่ยเขาก็ไปใช้ตุ๊กตายางก็ได้นะ
เออ
อ่าฮะ
ต้องเป็น
ตัดออกไป
อ๋อคู่
คนอื่น
ได้ตัดไป
ตัวเอง
เลย
ได้เลยเพราะว่าเป็นเรื่องของเขาอ่ะ
มัน
ใช่
เรื่องของเขาอ๋ออ๋ออ๋อ
มันมันปล่อยปล่อยเขาไปแต่ว่า
ครับ
โอเค
ถ้าไม่ไม่ใช่คู่เนี่ยแสดงว่าคือมันต้องมีความพึงพอใจสูงสุดหนึ่งอย่าง
ครับ
อือหือ
สองความตื่นเต้นถึงจะตามจังหวะที่สอง
อือหือ
เออ
ถ้าสมมติลักหลับคนที่นอนอยู่ข้างๆซึ่งมันบังคับพอดีว่ามีแค่แค่สองคนน่ะ
อืม
อืม
ครับ
มัน